นี่คือ เหตุการณ์ที่ชาวบ้านได้พบเข้ากับ
Buaya di teras
จระเข้ขนาดใหญ่ที่มันได้นอนอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
depan rumah.
ซึ่งเจ้าของบ้านเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เขาจึงได้เรียกให้เพื่อนบ้านมาช่วยกันไล่เจ้าจระเข้ตัวนี้ให้ออกไปจากหน้าบ้านของเขา หลังจากที่ช่วยกันไล่อยู่นาน มันก็ได้คลานออกจากตัวบ้านไปยังคลองน้ำที่อยู่ใกล้กับบ้านหลังนี้ หลังจากที่มันโดนกดดันอยู่นาน มันก็ได้คลานกลับลงไปในคลองน้ำในทันที ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตอนที่หญิงสาวคนหนึ่งได้เปิดประตูเพื่อจะออกไปล้างมือที่หลังบ้าน เมื่อเธอเปิดประตูออกไป เธอถึงกับต้องตกใจ เพราะมันมีจระเข้ตัวหนึ่งกำลังนอนนิ่งๆแบบสบายใจ อยู่ภายในบริเวณหลังบ้านของเธอ หลังจากที่มันรู้ว่ามีคนพบตัวมันเข้า มันจึงได้กลับลงคลองน้ำไปในทันที และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตอนที่ชายคนหนึ่งกำลังออกไปนั่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้าน อยู่ๆสายตาของเขานั้นก็ได้มองลงไปยังเรือเล็กของเขา แล้วเห็นว่ามันมีบางอย่างที่ดูผิดปกติ เขาจึงได้ใช้ไฟฉายส่องดู ปรากฏว่ามันได้มีจระเข้ตัวหนึ่งกำลังนอนทอดตัวยาวอยู่ที่ข้างเรือของเขา ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้ไล่มันออกไป แต่ได้บอกคนในบ้านว่ามันมีจระเข้นอนอยู่ที่ข้างเรือ อย่าได้ลงไปใกล้ริมน้ำเด็ดขาด ก่อนที่เช้าในวันถัดมา มันก็ได้หายไปจากบริเวณนั้นแล้ว